สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคนค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของ หวยฮานอยนะคะ ของอาจารย์เซียนสายลับค่ะพี่น้อง แตกทุกวันแตกตะบี้ตะบันแตกจริงแตกจังค่ะพี่น้องเอ้ยบ่อยากพลาด <laughs> นะคะบ่มีเมื่อใดที่บ่แตกนะคะ พี่น้องเมื่อวานนี้อาจารย์ก็แตกไปอยู่สองน้อยค่ะ พี่น้อง แตกไปตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจเลยนะคะ พี่น้องคะ แตกไปตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจ ไปตกที่น้อยปกตินะคะ เลขโตเก่าพี่น้องแล้วก็น้อย VIP สามน้อยพี่น้อง เลขตัวเก่าแตกน้อยปกติเรายังไปแตกน้อย VIP อีกอยู่นะคะ พี่น้อง <laughs> ผู้ใดเล่นน้อยเฉพาะกิจเมื่อวานนี่ก็ได้เงินแล้วนะคะบัดนี้ เลขมันไปเข้าอยู่ที่ น้อยปกติแล้วก็น้อย VIP อีกเลข39ตัวเดียวออกสองน้อยเลยพี่น้องเอาอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ พี่น้อง เมื่อวานนี้ซ้อเขียวก็ไปงานรับปริญญาหลานค่ะพี่น้อง แล้วก็ โทรศัพท์ก็เออเหลืออยู่เบิดเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยจนคิดว่าสิบ่ได้มาพ้อกับพี่น้องอีกพุ่นละต้องหาเงินซื้อเครื่องใหม่พุ่นละคิดว่าเด้ นะคะ เพราะหยังเตี้ย มันมีแอป ตื่นขึ้นมาแอปธนาคารก็ใช้บ่ได้ทั้งสองธนาคารโทรศัพท์ก็กดบ่อยากไปบ่อยากมาบ่อยากอีหยังแหมพี่น้อง บัดนี้ มาสำรวจแอป ในโทรศัพท์เจ้าของมีแอปใดที่มันเกินบ่นะมันมีคำเตือนขึ้นมาว่าให้ไปลบแอปที่ว่ามันแคปหน้าจออีหยังนี่ละ นะคะ มันสิเป็นวึบๆวับๆวับๆวับนำหน้าจอน่ะมันดิ้นของมันเองเด้ไปเองพร้อมนะคะ มันจะเป็นแอปอีหยังดอกสีดำๆดอก NOA อีหยังนี่ล่ะ จำบ่ได้ นะคะ ลบไป3แอปพี่น้องเมื่อวานนี่จังค่อยใช้งานได้ปกติสัญญาณก็บ่มีแหมรบกวนฮอดสัญญาณโทรศัพท์พุ่นนี้เดี๋ยวนี้พี่น้องเข้าเมืองเมื่อวานนี่ว่าจะส่งเลขฮานอยให้พี่น้องก็บ่ได้ส่งให้เป็นบางกลุ่มเนาะ บางกลุ่มก็ส่งให้แล้วนะคะแล้วบัดนี้ลาวก็มาส่งเป็นทุ่มนึงเนาะมาฮอดบ้านพี่น้องไปช่วงเที่ยงบ่ายนั่นล่ะก็รู้ เจ้าของก็เพิ่งรู้ตอนสิไปนี่เนาะพี่น้องเพิ่นก็เพิ่งมาบอกกันแหม พอไปแล้วก็ทุ่มนึงค่อยได้มาพี่น้องเอ้ยตอนนี้เจ็บคิง ปวดคิงพี่น้องคือสิถือคิงไข่อิหยังก็บ่จัก นะคะ เป็นจั่งซี้ล่ะหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติของ รอบเดือนผู้ยามผู้หญิงเนาะพี่น้องทุกคนเด้บางคนก็เจ็บท้องนะพี่น้อง เจ็บคิง คือมันแลนมันไหลเนาะเฒ่ามาแล้วบ่คือเก่าเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ อัน ปวดตนปวดตัวเนาะแล่นน้ำตนน้ำตัวไปเบิดเนี่ยซ้อเขียวปวดคิงอยู่นี่พี่น้อง คันรอบเดือนสิมายามใดเป็นโลดนะคะ ผู้อื่นคือกันเด้นะคะ บ่แม่นเป็นแต่ซ้อเขียว ผู้ชายพยายามเข้าใจลูกผู้หญิงแหน่เด้อ ยามอันรอบเดือนผู้หญิงเพิ่นสิมาเนาะ เพิ่นจะเจ็บท้อง แล้วก็ลางคนก็เจ็บคิง ปวดหัว ถือคิงไข้พู้นละพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ผู้ชายเข้าใจผู้หญิงนำเวลาเป็นรอบเดือนนะคะ อันนี้แนะนำกันให้ผู้ชายรู้จักหัวอกลูกผู้หญิงนำ เพราะว่าบางคนก็เจ็บท้องจนเฮ็ดหยังบ่ได้ ซ้อเขียวก็เคยเป็นตั้งแต่ผาดเฮ็ดหมันมานี่ เจ็บท้องนะคะ จ่องจนได้กินยาพู้นละพี่น้อง นั่งไปไสก็บ่ได้ ได้ใช้แฟนพู้นแหล้วไปซื้อให้พี่น้องนะคะ คันได้เป็นมาแล้วนะคะ บัดนี้พอรู้ว่าเจ้าของเป็นจั่งซั้นแล้วเตรียมยาไว้ที่บัดนี้พี่น้อง เตรียมยาให้ติดกายเลยนะคะ ถึงเวลาแล้วตัวนี้ใกล้แล้วตัวนี้ก็เตรียมยาไว้ข้างกายเจ้าของเลย คันผู้ใดที่เป็นรอบเดือนแล้วเจ็บท้องเนาะค่ะ ซ้อเขียวก็ได้มากินยาสมุนไพรเกี่ยวกับอันหมอเส็งค่ะ ยาหมอเส็ง ยาสตรีหมอเส็งนะคะ เป็นมากินนะคะ กินอยู่ 2 ขวดหายเลยนะคะ เจ็บท้องค่ะ กินไปอยู่ 2 ขวดเนาะ ขวดละ 2,000 กว่าพี่น้อง ก็ดีขึ้นนะคะ ถ้าเฮากินได้ประจำนะพี่น้อง สมุนไพรตัวนี้จะเฮ็ดให้ผิวพรรณเฮาผุดผ่องสดใสนะคะ แล้วก็บ่เจ็บมดลูก แล้วก็กระชับ fit and firm ด้วยนะคะพี่น้อง ดูดดีพร้อมนะคะ ทำให้มดลูกเฮานี่มีความดูด แล้วก็แน่นฟิตเปรี๊ยะพร้อมนะคะพี่น้อง ดีจริงนะคะ อันนี้บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นดอก แต่ว่าเจ้าของกินก็เลยรู้จักนะคะ แล้วก็ โอ้ย นะคะ รู้แล้วก็เลยอยากแนะนำให้ไปนะคะ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนเจ็บท้องในรอบเดือนนะคะ อันนี้เว้ากันเป็นโรคเรื่องของธรรมดาธรรมชาตินะคะพี่น้อง แต่คนเราก็ไม่อยากจะเจ็บปวดใช่ไหม เพราะว่าถ้าการเป็นมามันทรมาน ลางคนไข้พู้นเด้ นอนอยู่นะคะพี่น้อง อันนี้ก็แนะนำกัน เว้าให้กันฟังเนาะ ก่อนจะไปพบหวยฮานอยก็ได้ ก็เอาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องเฮานะคะ แล้วก็เรื่องของอันฤกษ์งามยามดีมื้อนี้บ่มีเด้อพี่น้อง เฮามาพบปะกันมื้อวันอังคารที่ 20 สิงหาคม 67 ฤกษ์งามยามดีไม่มีนะคะ มีแต่ตัวเลขดีๆ นะคะ เลขมงคลพี่น้อง เลขมงคลมื้อนี้มีเลข 7 มีเลข 1 มีเลข 0 มีเลข 8 นะคะ เลขที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือเลข 2 นะคะพี่น้อง ส่วนสีที่เป็นมงคลมีสีส้ม สีน้ำตาล สีดำ และสีแดงนะคะ สีที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือสีขาวนะคะพี่น้อง สีขาวไม่เป็นมงคล เลือกซ้ายเลือกขวา วันนี้ให้เลือกซ้ายนะคะพี่น้องคะ ค่ะ เลือกซ้ายเท่านั้นนะคะพี่น้อง เลขมงคลเอาไปเฮ็ดหยัง เอาไปเป็นเวลาการเดินทาง เอาไปเป็นลักษณะของเบอร์โทร เบอร์ ATM นะคะ เมื่อวานนี้เรายังเว้าไปอยู่ว่า ตอนเพิ่นขึ้นรับตำแหน่งเนาะ คุณอุ๊งอิ๊งเพิ่นรับตำแหน่งนะคะ ค่ะพี่น้อง สำหรับเรื่องราวก็เว้ากันมาถึงอัน นี่เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นรับ ตำแหน่งมื้อแรกเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะจ่ายดิจิตอลอยู่เนาะ บัดนี้ ถ้าเฮาจ่ายดิจิตอลว่าซั่นในเพิ่นเว้าเนาะในข่าวมารอบหลังเนาะเพิ่นว่าถ้าเฮาจ่ายดิจิตอลไปหนึ่งผล ข้างเคียงมันก็ตอบรับมาเยอะนะคะย่านคืออดีตของอัน ท่านนายกทักษิณ กับอัน คุณยิ่งลักษณ์ค่ะเนาะค่ะท่านนายกยิ่งลักษณ์ใช่ไหมคะ บทจบมันไม่สวยนะคะถ้าแจกเงินแม่นบ่ได้ยินแต่ข่าวเพิ่นว่าเนาะบัดนี้เพิ่นก็อยากแจกอยู่ดิจิตอลแต่ว่ามันแจกบ่ได้เพิ่นก็เลยว่าจะมาแจกเกี่ยวกับทางโลกโซเชียลทางแจกทาง กลุ่มเปราะบางว่าซั่นนะคะพี่น้องให้แต่กลุ่มเปราะบางก็คือพวก บุคคลที่มีบัตรคนจนจังซี้นะคะพี่น้องนะคะซ้อเขียวก็ฟังมาจั่งซั้นล่ะของทนายไอทีพี่น้องซ้อเขียวฟังอยู่ <laughs> นะคะเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะโอ้ยเนาะก็ฟังแล้วก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังหั้นล่ะความคิดเห็นคนเรามันก็แตกต่างกันออกไปเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งถ้าทำแล้วผลเสีย เราก็ไม่อยากให้ท่านทำนะคะถ้าผลเสียหลายก็ผลดีเราก็ไม่อยากให้ท่านทำนะคะเอาที่ว่าประเทศของเราอยู่รอดพัฒนาประเทศเราให้เจริญรุ่งเรืองดีกว่านะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะคะท่าน มาใหม่ก็ ขอให้ดำเนินการอย่าง มีแต่ความสำเร็จราบรื่นเนาะพี่น้องขอให้เพิ่นสำเร็จในการงานนะคะทำทุกอย่างให้บรรลุเป้าหมายตาม กติกาตามระยะเวลาที่ท่านได้รับ โอกาสนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวก็ บ่มีหยังจะให้ก็เป็น สื่อ ไปทางนี้คือ ไปทางแทนใจนะพี่น้องผู้ใดเป็นนายกก็ดีเบิดล่ะค่ะพี่น้องให้กำลังแรงใจกันเนาะ สนับสนุนสิ่งใดดีสิ่งใดบ่ดีออกมาเฮาก็อยู่เบื้องล่างคือเก่าแม่นบ่พี่น้องให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่เอาเฮาก็เป็นจั่งซั้นแต่ถ้ามันเป็นผลเสียให้กับทางหน่วยงานใช่ไหม หน่วยงานทางภาครัฐแล้วก็ บ่เอาก็ได้หั้นนะเนาะพี่น้องขอแค่ว่าให้ประเทศเฮามันดีขึ้นสูงขึ้นวิตหนี้วิตสินดีกว่าเนาะพี่น้องแล้วก็ ให้ความเจริญก้าวหน้ากับประเทศเฮาดีกว่าเนาะค่ะขอแค่ความยั่งยืนเจริญรุ่งเรือง บ่อึดบ่อยากข้าวบ่ยากหมากบ่แพงหั้นแหม แม่นบ่พี่น้องของถูกลงหั้นน่ะก็พอใจแล้วเดะแม่นบ่พี่น้อง อะจั่งใดก็ลองพิจารณากันพี่น้องในความคิดเห็นแต่ละบุคคลเนาะ ไปตามตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับซะบัดนี้พี่น้อง ตาม DNA พร้อมตัวเลขแนวทางของงวดต่อไปกันได้เลยจ้ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะ เราก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของ DNA ของอาจารย์เซียนสายลับนะคะ หวยฮานอยนะคะ งวด 19 เนาะ แตกนอยเฉพาะกิจไป 09 นะคะ แตกนอยปกติ 93 แตกนอย VIP ก็ 93 นะคะพี่น้อง แตกนอยปกติมาล่าง แตกนอย VIP ไปบนค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด ซ้อเขียวบอกว่ามันสามารถเป็นไปได้ในทุกแนวทางนะคะ แตกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะพี่น้อง โตเก่าอยู่หั่นแหละ เลขบ่อึดบ่อยากก็แตกอยู่หั่นแหละพี่น้อง นี่ล่ะคือ DNA นะคะ เอาลองพิจารณาในงวดต่อไปนะคะ เห็น DNA แล้วนะคะ หวยฮานอยนะคะ อาจารย์เซียนสายลับ งวดวันที่ 20 สิงหาคม 67 นะคะ อาจารย์ให้ไปกลับด้วยนะคะพี่น้อง บนล่างเน้นนอยพิเศษปกติและ VIP นะคะ อาจารย์จับคู่ให้ 30 37 34 31 38 35 07 04 01 08 05 และ 74 ค่ะพี่น้อง เอาลองแคปหน้าจอพิจารณาค่ะ งวดต่อไปให้เป็นแนวทางเนาะ ค่ะ ให้เพื่อเป็นแนวทาง ใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อย ได้ทุกวันฟันทุกนอย ได้ให้หยุดหลุดให้ตามนะคะ เล่นบ่เป็นก็เล่นงวดแรก รอบแรกก็เล่น 5 บาท 10 บาท เล่นหน่อยๆ ไปหาหลายค่ะพี่น้อง ถ้ารอบนี้เฮาบ่ได้ เฮาตามทุนต่องวดต่อไปนะคะ เอากำไรพร้อม ต้องเพิ่มต้นทุนนะคะ ถ้าเอาได้แล้วให้เฮาหยุดนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ตามต่อไปเรื่อยๆ รับรองว่าเข้าบ่มีหลุดแท้แน่นอนนะคะพี่น้อง นะ ก็เห็นใจผู้ลงทุนอยู่เนาะพี่น้อง คันมันหลายนอยก็หลายรอบหลายเทื่ออะไรก็เห็นใจกันเนาะพี่น้อง การลงทุนก็คันเห็นเทื่อแรกแล้วก็คันอยากเซาก็เซาได้ค่ะพี่น้องนะคะ คันตามหลายก็ย้านเบิดเงินเนาะ หารบ่เข้า บางทีก็เข้านอยพิเศษแล้วบัดนี้นอยปกติบ่เข้า ไปเข้านอยวีจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่ง คันบ่เข้านอยพิเศษ ไปเข้านอยปกติ ตามนอยวีที่บัดนี้มันแต่เสียดายเนาะพี่น้อง เอา คันได้เล่นได้ใส่แล้วก็กินไปมันๆ ไปเนาะพี่น้องเฮา <laughs> เอาลองพิจารณาค่ะ ทวนให้อีกรอบหนึ่ง หวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับค่ะพี่น้อง 20 สิงหาคม 67 นะคะ ไปกลับบนล่างพิเศษปกติ VIP นะคะ จับคู่ให้ 30 37 31 34 นะคะ 38 35 07 04 01 08 05 และ 74 นะคะ พี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อย โชคดีมีชัยกันสู่ผู้สู่คน ฝนตกดีคักพี่น้องเอ้ย ปีนี้ หลบฟ้าหลบฝนเด้อพี่น้อง เดินทางให้ปลอดภัยค่ะ ทำการใดให้สำเร็จ ให้มีโชคลาภดั่งใจปรารถนาทุกสิ่งอย่างค่ะ พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ